สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ iPhone SE Generation ที่ 2 มือถือที่ต้องบอกได้เลยว่ากะว่าจะมาฆ่ากันทั้งตลาดเลยครับ ในงบประมาณ 14,900 บาท กับสเปคที่ถือว่าจัดเต็มมากๆ แต่การดีไซน์ยังเหมือนเดิม ส่วนสิ่งที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อ iPhone SE Generation ที่ 2 รุ่นนี้ มีอะไรบ้างไปดูคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆ กันเลยดีครับ กับผมนายแฟม Let's go เปิดตัวมาเงียบๆครับกับตัว iPhone SE ครับ ตัวนี้ต้องเรียกว่าเป็นตัว Generation ที่ 2 ครับ หรือรุ่นที่ 2 ซึ่งเป็นรุ่นที่หลายๆคนเห็นแค่สเปคเนี่ยก็แอบว้าวเลยครับว่า โอ้โหทำได้ขนาดนี้เลยเหรอในงบ 14,000 เนี่ย งั้นเอาเป็นว่ามาดูกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่าว่าหน้าจอและการดีไซน์ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างอัปเกรดจากรุ่นเดิมมาไหม เริ่มต้นที่ในเรื่องของขนาดหน้าจอครับ ตัวนี้ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 4.7 นิ้วครับ และเป็นขนาดเดียวด้วยนะครับไม่มีตัว plus ที่จะให้ขนาดหน้าจอใหญ่กว่านี้นะครับนี่คือขนาดเดียวของตัวรุ่นนี้เลยครับ จอจะเป็นตัว LCD ปกติครับ มีความละเอียดหน้าจอเป็น Retina HD รูปแบบเดียวกันกับตัว iPhone 8 นะครับ มีอัตราส่วน Contrast ต่อหน้าจอจะอยู่ที่ 1,400 ต่อ 1 ขอบเขตสีจะใช้เป็นตัว P3 นะครับ ดันความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 625 nits ซึ่งถือว่าสว่างอยู่พอสมควรนะ รองรับรูปแบบ Two Tone ด้วยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ครับด้วยความที่ดีไซน์ลักษณะเนี่ยอาจจะมีความใกล้เคียงกับตัว iPhone 8 หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนกันเด๊ะๆแทบไม่ต่างอะไรกันเลยครับ โดยรุ่นนี้ก็แน่นอนเราก็จะสังเกตเห็นว่ารุ่นนี้ก็จะไม่มีติ่ง ไร้ติ่ง ไร้รอยบากแต่ก็ต้องแลกมาด้วยกับขอบจอที่หนาเตอะอยู่พอสมควรครับทั้ง 4 ด้าน และอีกอย่างครับปุ่ม Home ครับก็ยังใช้เป็นตัวแบบ Touch ID เหมือนเดิมครับพอร์ตการเชื่อมต่อยังคงความเป็น Lightning Port อยู่เหมือนเดิมนะครับยังใช้เป็นตัวเดิมอยู่ และก็แน่นอนว่าแจ็ครูฟัง 3.5 ก็ตัดทิ้งไปเรียบร้อยแล้วครับน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยถือว่าเบามากๆครับอยู่ที่ 148 กรัม ซึ่งถือว่าเบาแล้วก็พกพาได้สะดวกมาก การกันน้ำกันฝุ่นก็เลือกใช้เป็นตัว IP67 ครับมีความสามารถกันน้ำลึกได้ถึง 1 เมตร ในเวลาถึง 30 นาที ซิมเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากนะครับเป็นรูปแบบที่เราสามารถใส่ eSIM ได้ก็คือมันเป็น 2 สล็อตครับซิมแรกก็เป็นซิมปกติครับแต่ทีนี้เราสามารถเลือกใส่เป็น eSIM เข้าไปได้ด้วยครับซึ่งสามารถใส่ได้ทั้งหมด 2 ซิม ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากครับในรูปแบบในงบประมาณแค่นี้ทีนี้มาดูในด้านของการทำงานกันบ้างครับแน่นอนครับว่าตัวนี้จัดเต็มกับการที่รันด้วย CPU Apple A13 Bionic ครับซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆของรุ่นนี้เลยครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเห็นแค่ CPU ก็ว้าวแล้วครับ <laughs> อยากได้แล้วครับตอนนี้ ซึ่งตัวนี้ครับด้วยความที่หลายๆคนน่าจะรู้ดีว่า CPU ตัวนี้ถือว่าท็อปสุดในตระกูลของสมาร์ทโฟนทุกรุ่นเลยครับและเป็น CPU ตัวเดียวกันกับตัว iPhone 11 11 Pro 11 Pro Max เลยครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากกับการที่ใช้ CPU ตัวนี้ในงบประมาณที่จับต้องได้มากขนาดนี้ ซึ่งความสามารถของ CPU ตัวนี้ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วครับว่าเล่นเกมได้ลื่นอยู่แล้วใช้งานได้แบบโอ้โหสะดวกแล้วก็สบายมากๆ ความสามารถเพิ่มเติมก็ผลิตด้วยสถาปัตยกรรม 7 นาโนเมตร plus ซึ่งถือว่าดีมากครับ CPU ก็จะเป็น Apple GPU ครับ 4 core ความเร็วในการประมวลผลสูงสุด 2.65 GHz OS ที่เลือกใช้จะเป็น iOS 13 นะครับล่าสุดเลยครับตัวนี้ Apple มีความบอกด้วยนะครับถึงหน้าตาเราจะแตกต่างกันแต่หัวใจเราแบบเดียวกันนะครับ <laughs> ก็คือหัวใจในที่นี้ก็คือ CPU เนี่ยเหมือนกันกับตัว iPhone 11 เลย แตกต่างแค่หน้าตาเท่านั้น ส่วนขยับมาที่เรื่องกล้องครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องหลังตัวเดียวนะครับ ตัวความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล รูรับแสงจะอยู่ที่ f 1.8 ครับ และมีระบบกันสั่นมาให้ในตัวที่เป็นรูปแบบ OIS มาให้ด้วยครับ ซึ่งถือว่ากันสั่นได้ดีมากสไตล์ iPhone เลยครับ การซูมรุ่นนี้จะสามารถซูมดิจิตอลได้ที่ 5 เท่าครับ และมีโหมดถ่ายภาพบุคคลด้วยครับที่เป็นโหมด bokeh สมจริงมากกว่าเดิมนะครับ มีการควบคุมระยะชัดลึกชัดตื้นด้วย หรือเอาง่ายๆก็คือจุดเด่นๆของกล้องหลังก็คือการสามารถถ่ายแบบละลายหลังได้สวยมากๆ แต่จุดเด่นเพิ่มเติมก็คือในด้านของกล้องหลังตัวนี้ก็สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ถึง 4K 60 frame rate กันไปเลยทีเดียวครับ ซึ่งแน่นอนว่าจัดเต็มมากครับถ้าเทียบกับงบประมาณนี้ แต่ข้อน่าสังเกตของกล้องหลังก็คือในด้านของโหมด Night Mode ครับก็จะไม่มีมาให้นะครับ ซึ่งในด้านของการถ่ายกลางคืนเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียของทางฝั่ง iPhone SE 2020 ตัวนี้ครับ ทีนี้มาดูกล้องหน้าครับความละเอียดจะ drop ลงมาอยู่ที่ 7 ล้านพิกเซล แต่ลักษณะก็จะคล้ายกับตัว iPhone 8 นั่นเลยครับ แต่ถือว่าน่าสนใจมากเลยนะ กับรูปแสงอยู่ที่ f 2.2 ครับ การถ่ายวิดีโอครับก็สามารถถ่ายอยู่ที่ Full HD 30 frame rate ครับ แต่ไม่มีระบบกันสั่นของกล้องหน้ามาให้นะ ทีนี้มาดูในเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างครับ โดยรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับแบตที่อึดขึ้นกว่าเดิมครับ อึดขึ้นจากตัว iPhone 8 ครับ แถมยังมีการรองรับระบบชาร์จไวที่เร็วสูงถึง 18 วัตต์ในตัวด้วยครับ แต่ยังมีข้อสังเกตหนึ่งว่าภายในกล่องเนี่ยที่แถมมาให้เนี่ยจะเป็นตัวชาร์จแบบ 5 วัตต์เหมือนเดิมนะครับ แต่นอกจากนี้จุดเด่นเพิ่มเติมรุ่นนี้รองรับ Wireless Charging มาให้ด้วยครับ ในงบประมาณนี้มี Wireless Charge นะฮะ ถือว่าน่าสนใจมากครับ โดยสรุปแล้วครับสเปคต่างๆที่มีมาให้ซึ่งถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ให้สเปคมาจัดเต็มมากๆ ส่วนตัวมองได้เลยครับว่ารุ่นนี้เนี่ยขายดีเทน้ำเทท่าแน่นอนครับ ใครที่เป็นสาวก Android อยู่แล้ว รู้สึกว่าอยากจะได้ iPhone สักรุ่นหนึ่งมาลองใช้ดูว่ามันจะดีแค่ไหน ก็คงจะเป็นรุ่นนี้แหละครับที่เป็นรุ่นเริ่มต้น ซึ่งถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่โอ้โห เอาซะผมเนี่ยอยากจะซื้อมารีวิวแล้วฮะตอนนี้คือไม่ใช่แค่ซื้อมารีวิวครับซื้อมาใช้จริงครับจะขายตัว iPhone 7 Plus แล้วนะตอนนี้ <laughs> ซึ่งเป็นรุ่นที่ผมแบบโอ้โหว้าวกับมันมากเลยนะ เป็นอะไรที่แบบโอ้ดูแล้วก็น่าสนใจมาก แต่ก็อย่างที่ว่าแหละครับด้วยความที่เป็น iPhone ครับก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียแต่เท่าที่ดูแล้วครับข้อดีมันดูดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในงบประมาณนี้เนี่ยโอ้โห มันน่าสนใจมากครับทีนี้มาดูในด้านของ rate ราคากันบ้างครับที่เปิดตัวมา ตัวนี้ครับก็จะแบ่งขายกันทั้งหมด 3 สีครับก็คือสีขาว สีดำแล้วก็ Product Red ครับที่เป็นสีแดง แล้วก็จะแยกความจำขายอยู่ทั้งหมด 3 รูปแบบครับก็คือตัว 64 กิกครับราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 14,900 บาทเท่านั้น อันนี้คือแบบโอ้โหอยากได้แล้วเว้ย แล้วก็จะมีตัว 128 กิกครับ 16,900 บาท และตัวสุดท้ายครับ 256 กิก 29,000 บาท นั่นเองครับ คือถ้าให้แนะนำนะ ใครที่คิดว่าจะข้ามจาก Android มาเป็น iPhone เนี่ย เริ่มต้นที่ 64 กิกก็ดูดีแล้วครับ แต่ว่าถ้าเราเน้นเกมหลักๆ ขยับไปตัว 128 กิกก็น่าสนใจนะ และนี่แหละครับ คือทั้งหมดของสิ่งที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อ iPhone SE Generation ที่ 2 คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับรุ่นนี้ครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ ส่วนตัวชอบมากครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ โอ้โห สาวก Android อย่างเราเนี่ย อยากจะเปลี่ยนฝั่งกันเลยทีเดียวฮะ <laughs> เอาเป็นว่าครับ คลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ ใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe และที่สำคัญเลยครับ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลามีรุ่นใหม่ๆเปิดตัวนะครับ แล้วเจอในคลิปวิดีโอหน้าครับ ใครอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ iPhone SE Generation ที่ 2 ดูได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ